ก็สวัสดีนะครับวันนี้มาพบกับเรา Friendship
Studio Studio Studio
เช่นเคยนะฮะ วันนี้เราจะพาทุกคนมาเข้าป่านะตอนนี้เราอยู่ในป่าแล้ว วันนี้เราก็จะพาทุกคนไปหา เขาเรียกว่าอะไรนะ หนอนผีเสื้อปะ ใช่นะเขาเรียกหนอนผีเสื้อ ก็ อันนี้เราไม่มีประสบการณ์อะไรเลยนะ คืออยากมาหาก็มาเลยนะทุกคนทันใจมาก ได้มากับ2คนพี่ลงตานะ ไอ้สั่งคือไม่ว่างนะ คือ ทีมงานไปทำงานหมดเลย คือแดดร้อนมากจริงๆ โคตรร้อนเลยทุกคน อันนี้เราไม่มีประสบการณ์หาอะไรเลยนะทุกคน คือเรามาหาแบบมั่วๆวันนี้เราจะเจอหรือไม่เจอก็ไม่รู้เหมือนกันนะ และอุ้ย เจอต้นไม้ขี้เหล็กแล้ว
นะ
ไปดูปะ เขาบอกว่ามันจะมีตาม ต้นอะไรอะภาษาไทยเรียกต้นอะไรไม่รู้นะ ภาษาไทยอาจจะเรียกว่า ต้นไม้ขี้เหล็กนะ เขาบอกว่าจะมีตามใบอ่อนๆมันนะทุกคน และตอนนี้เราเข้ามาในป่า หลังหมู่บ้านนะภูเขาหลังหมู่บ้าน วิวสวยมาก เนี่ยต้นนี้เขาบอกว่ามีอยู่นะแป๊บนะทุกคน ร้อนมากทุกคน เราเดินมาแป๊บเดียว ก็เจอใบไม้นี้แหละที่เขาบอกว่ามันมีต้นมันเป็นใบไม้แบบนี้เลยนะทุกคน ที่มันจะมีหนอนผีเสื้อ อุ้ยเจอ หนอนมันนะ <laughs> นี่หนอนมันจะเป็นแบบนี้ทุกคนเห็นปะ แป๊บหนึ่งนะกล้องไม่โฟกัสอ่ะ เอ้าทำไมกล้องไม่โฟกัสวะ ขออภัยนะทุกคน กล้องมันไม่โฟกัสให้อ่ะ เราเจอหนอนมานะ นี่ ทำไมกล้องไม่โฟกัสไม่รู้เหมือนกัน แต่ไม่เจอ หนอนผีเสื้อ เจอแต่ตัวหนอนมันนะทุกคนนี่ต้นมันก็จะเป็นประมาณนี้นะ ภาษาไทยเรียกต้นอะไรไม่รู้นะเอ้าทำไมไม่โฟกัสวะ นี่นะทุกคน ว้าว ขออภัยด้วยนะกล้องไม่ค่อยดีละมันเกือบจะพัง เจอปะ ฮะ แดดก็ร้อนนะมากัน2คนด้วยน้ำก็ไม่เอามา นี่ เราเข้ามาในป่าเลยนะนี่ โอ้ย ใส่กางเกงสั้นด้วยประเด็นอะ ตอนนี้ต้องหาอยู่ ต้นสูงเราไม่น่าจะปีนขึ้นไปได้นะ เมีย
แสดงว่านะ
ไปทุกคนไปดูที่ใหม่กันนะ ขอไปดูที่ใหม่ก่อน วันนี้เป็นโจโฉหนึ่งวันนะทุกคนพี่โจโฉนะ ไปเจอกัน และนี่ทุกคนตอนนี้เราก็เดินมาอีกที่นึงแล้วและผมเจอนะ โอ้เจอง่ายมากทุกคน นี่เดี๋ยวผมจะให้ทุกคนดูนะว่าลักษณะมันเป็นยังไงนะ
เดี๋ยว
อุ้ยเจอสองตัวตรงนั้นก็มีอีกตัวนึง นี่ทุกคนเห็นปะกล้องโฟกัสปะ โทรศัพท์อาจจะบ้านิดนึงนะ มันแบบแหลกอะ นี่ตรงนี้เห็นปะทุกคน ทำไมไม่โฟกัสวะ ไม่รู้เหมือนกันนะ อาจจะหลอนนะโทรศัพท์ผม และเจออีกนี่อีกตัวหนึ่ง double อะ double อะ มันไม่โฟกัสให้หรอ ในกล้องไม่เห็นไม่รู้นะมันแบบแดดร้อนแล้วหน้าจอมืดมาก ผมเจอสองตัวละ ก็หาง่ายอยู่นะ นี่เจอหนอนมันด้วยนะทุกคน นี่ ตรงนี้เห็นปะหนอนมันอยู่ข้างใน โอ้ยร้อนมากทุกคน คือมากันสองคนชิวๆนะแดดก็ร้อนด้วยประเด็นอะ แล้ว อันนี้เราสองคนไม่เคยกินเลยเนาะ
ใช่
นี่ บาวนี่ตรงนี้เราตรงนั้นอีกตัวหนึ่ง ต้นมันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะทุกคน นี่ทุกคนเราก็ได้มาหนึ่งตัวละเมื่อกี้ ตัวหนึ่งมันตกแล้วทุกคน คือ เราเอาไม่เป็นทั้งคู่ไง คือไม่เคยมาเก็บเลยนะ ขี้แตกเลยเมื่อกี้ตัวนึง <laughs> ขี้แตกอ่ะทุกคน เรามาหาเรื่อยๆนะเรื่อยๆเลยเราก็ไม่จะเอา ลิ้นพัน เราก็ไม่ ฮะ เราเปลี่ยนโทรศัพท์ถ่ายนะเป็นโทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่งนะ คืออีกเครื่องมันร้อนมากทุกคนแดดร้อนนี่ทุกคนอย่างเยอะเลยเห็นปะ หนอนมันก็มีแล้วก็หนอนผีเสื้อก็มีเยอะมาก โฟกัสไหม นี่
แค่ไหนโฟกัสโฟกัสมา
ว้าว เยอะมากทุกคน ว้าว
สัมผัสเอาสีแตก
เมื่อกี้พี่หนอนตานะตัวแรกนะขี้แตกเลยนะ เอาครั้งแรกนะคนนั้นมาผมจะลองเด็ดดูนะทุกคนเขาเอายังไงไม่รู้เหมือนกันผมก็เอาไม่เป็นเหมือนกันนะ
ตอนนี้มันมีใยแล้วมั้ง
เฮ้ยตัวน้องนุ่มมากเลย หรือมันยัง
ยิบลอยๆนะยัง
อ่อนอยู่มั้งตัวน้องโคตรนุ่มเลยทุกคน ใครเคยเก็บก็เม้นมาด้วยเด้อ สงสารน้องว่ะ แต่มันก็ต้องกินอะเนาะเพราะว่ามันเป็นอาหารอะ ขอโทษนะน้อง ก็น้อง เกิดมาเป็นอาหารเองอะพี่ขอโทษนะ นี่ทุกคนเราได้มาอันนึงแหละตัวหนึ่งไง อันนึงไม่ใช่ตัวหนึ่ง ตัวน้องนุ่มมากทุกคน โห หนอนก็เยอะมาก นี่ ว้าวโทรศัพท์ บรรยากาศรอบๆธรรมชาตินะ เยอะมากเลย เราจะเอาไปพอประมาณนะเราไม่จะเอาไปเยอะ
เย่
<laughs> เรามาดูพี่หนูตาลเอากันเนี้ย ได้กี่ตัวละ
เอาตัวแล้ว
5-6 ตัวแล้วนะ ไหน โอ้เยอะนะ พอละมั้ง พอชิมพอกิน คนที่เขาแบบชอบกินก็ อย่างนะ มันมีน้ำอะไรออกมาไม่รู้ทุกคน นี่ คือเนี่ยตรงมือผมอะ มีน้ำแผงออกมาผมพูดไปแล้วนะ
ผมพูดแล้วยำหมาแล้ว
หาก่อนนะทุกคน นี่หนอนเยอะมาก อ๋อกลิ่น นี่ก็หอมนะ ตัวน้องไม่ค่อยเหม็นเท่าไหร่ นี่ มีแต่หนอนมันนะเนาะ หนอนโคตรเยอะเลย
โอ้ไอหลัง
นี่2ตัว กล้องมันอะ เราต้องโฟกัสเอง นี่ เอายากนะ นี่ทุกคน นี่ตัวนี้แข็งนะตัวน้องไม่แบบอ่อน คือตัวเมื่อกี้น่าจะเป็นตัวแบบผึ้ง เข้าดักแด้นะ เขาเรียกดักแด้ปะ นี่ตัวนี้แข็งตัวนี้แข็งๆเลย น่าอร่อยนะตัวน้องนุ่มๆเขียวๆแล้ว ตัวอ่อนๆเขาน่าจะเอาอยู่มั้ง ผมไม่รู้เหมือนกันมันเงียบด้วยตัวนี้ คือตอนนี้คือร้อนมากทุกคน แดดโคตรจี้อ่ะ ร้อนจริงๆร้อนจริงๆคลิปนี้จะสั้นหรือยาวไม่รู้เหมือนกันนะหาเรื่อยๆแต่เราไม่เอาเยอะ
สวัสดีครับ
<laughs> ขี้แตกอีกแล้ว2ตัวแล้วนะ คือผม1ตัวพี่หลงตาลขี้แตกไป2ตัวละ
ผมมองได้
ไม่ต่างอะไรกันหรอก2คนละ โอเคทุกคนขออนุญาตไปเก็บก่อนนะทุกคน เดี๋ยวเจอกันอีกทีนะตอนนี้ร้อนมากขอเก็บก่อน ร้อนจริงๆ ตอนนี้เราก็หาสักพักแล้วปะ นี่ได้มาข้างนี้ ลมแรงมาก ลมแรง แดดก็ร้อนก็ดีอยู่นะ balance กันดีทุกคน ลมก็แรงแดดก็ร้อนโอเคดีมาก นี่ทางไปก็จะประมาณนี้นะ ว้าว ธรรมชาตินะทุกคน ว้าว นี่ โอ้ต้นแบบนี้เยอะมากทุกคนตรงที่มันมีดักแด้
ไม่ใช่แล้วเนี่ย
เขาเรียกดักแด้ปะ
โอ้โห
หนอนผีเสื้อหรือดักแด้ก็ไม่รู้เหมือนกันทุกคน นี่เราเขาจะนิยมเอาไปทอดเนาะ อุ้ยเจอตรงนี้มีนะ หนึ่งตัวตามนี้ นี่ ตัว มีอีกไหมโอ้เจอแล้ว มันมีทุกต้นนะผมว่า <laughs> เมื่อกี้เราไปหาแล้วไม่เจอ นี่ทุกคน
ตัวมันติดออกไหมยังไง
กล้องไม่โฟกัสอะ โทษ เราต้องโทษทีทุกคน มันแบบทุลักทุเลมากโอ้ ลำบากจริงๆมากันสองคนเนี่ย ผมเจอตัวที่น่าสงสารมากนะ นี่ขนาดมดยังกินอะทำไมมนุษย์เรากินไม่ได้ จนตุยอะ ตอนนี้ไม่ค่อยมีเยอะเนาะ ตอนนี้ไม่ค่อยมีเยอะเท่าไหร่นะ นี่ผมเจอตัวน้อยๆนะ หนอนน้อยๆ เพราะเจ้าเกิดมาเป็นอาหาร เอง เนี่ยแหละครับคนเราเลิกเกิดไม่ได้ จะจนหลุดรวยก็คนเหมือนกันนะ อุ้ยตรงนี้มีตัวหนึ่ง โอ้มีนี่โอ้เยอะเลยตรงเนี้ย โอ้ว้าว เดี๋ยวเก็บก่อนนะทุกคน ตัวกำลังอ่อนๆอยู่นะ นี่ ได้มาอีกตัวละ ใครเคยเก็บก็เม้นมาด้วยใครเคยกินด้วยนะ ใครเคยกินก็เม้นมา ส่วนเราไม่เคยกินนะ ครั้งแรกเลยใช่ไหมครับ
ใช่
ความรู้สึกตอนนี้เป็นไงบ้างครับร้อนไหมครับ
หนาวมากครับตอนนี้ อยากผมผ้าอะไร
คือ โคตรร้อนเลยผมจะพูดผิดนะโคตรหนาว ตัวนี้แบบอุดมสมบูรณ์เลย นี่ ดินดินดิน ที่ภาษาไทยอ๋อภาษาไทยใหญ่เขาจะเรียกว่าวงลิกล็อกนะ คือลิกล็อกแปลว่ามันดิ้นนะแบบนี้ ลิกล็อกคือดิ้นนะ ก็ถ้าจะแปลภาษาไทยแบบตรงๆก็ หนอนดิ้นนะ <laughs> คือร้อนไม่ไหวโอ้เจอ ตัวนี้เพิ่งจะกลายมันกำลังจะเป็นนะมันกำลังจะเข้าดักแด้เลยตอนเนี้ยตัวแลนะเนี่ย เห็นป่ะทุกคน ถ้าไม่เห็นก็ขออภัยด้วยนะ โอเคทุกคนขอเก็บก่อนนะคือร้อนมาก เจอกัน ธรรมชาติมากเลยทุกคน ยังไงครับ
ไหวครับ
ต้องไหวนะทุกคน ไปทางไหนดี นี่สองแยก ทางนี้ดีกว่า เสียงอะไรเรา โอ้โหลมอย่างแรงเลยทุกคน เสี่ยวไม้เหมือนกันนะเนี่ย เจอป่ากล้วยด้วย ร้อนจริง นี่เราได้มาเท่านี้นะเยอะนะ เราจะไม่เอาเยอะนะ
เออ
นี่มันจะเป็นทางลงแบบโคตรดีเลย เจอโอ้ เยอะเยอะเยอะตรงนี้ก็เยอะนี่ เยอะ ว้าว อุ๊ หมามุ้ยนะฮะระวังด้วย ระวังด้วยนะทุกคนสิ่งอันตรายในป่า สาธิตวิธีการเอาหน่อยครับ
ไม่รู้ครับมั่วครับ
แล้วคุณเอายังไงครับ สาธิตหน่อยครับ วิธีที่ถูกผมไม่รู้นะนี่พี่หลวงตาจะมาสาธิตว่าจะเอายังไงนะ
แหวะแหวะ
อย่า
นี่ครับดึงตรงนี้ครับดึงใยครับนี่ครับดึงตรงนี้ก่อน
โอเค หนึ่งใยข้างบนออกก่อน
พอดึงตรงนี้ใช่ไหมแล้วก็ ดึงตรงนี้ ต้องดึงช้าๆนี่ครับดึงตรงนี้
Yeah นี่ครับ วิธีที่ถูกต้องผมก็ไม่รู้เหมือนกันอันนี้น่าจะถูกหรือไม่ถูกก็เม้นมาด้วยนะทุกคน นี่ได้มาหนอนมาตัวหนึ่งมันตกมาเมื่อกี้ ลืมมาออกนะทุกคน นี่ตรงนี้เยอะมาก ต้นไม้ขี้เหล็กคือเยอะมากนะภาษาไทยเรียกต้นอะไรไม่รู้เหมือนกัน พูดผิดก็ขออภัยด้วยนะ โอ้ดูแลดิ ใครจะไปไหววะ นี่บรรยากาศรอบๆเมื่อกี้คือตอนเดินมาลมแรงมาก มาขอเก็บก่อนเราจะเก็บตรงนี้แล้วก็เอานี้ เอาแบบเอาอีกนิดก็กลับบ้านกันละเพราะว่าเราก็จะไม่กินเยอะนะเพราะ เราก็ไม่เคยกินด้วย นะ เราจะเอาไปชิมแค่นั้นแหละ เจอกันทุกคนและตอนนี้เราก็เก็บ พอแล้วนะเราก็จะกลับบ้านกันแล้วเราได้เท่านี้ นี่ก็เยอะนะใช่ปะ เราก็จะเอาพอกินแหละ เราไม่จะเอาแบบ อิ่มนะเรากินแบบชิมนิดๆหน่อยๆก็พอละ เพราะว่า อยากให้น้องไปเกิดบ้างทุกคน โอเคทุกคนขอกลับบ้านกันนะแล้วเจอกันที่บ้าน เราจะไปทอดกันนะเจอกันที่บ้านทุกคน ทุกคน นี่แหละพี่น้องของพวกมัน ดูนะครับไหนแต่กล้องถ่ายหน่อย นี่โคตรเยอะเลยทุกคน นี่นะครับต้องโดนคุมกำเนิดนะ โคตรเยอะทุกคน เสื้อดูรอบๆโห มันดูตรงนู้นแม่ง เยอะจริงนี่นะครับพี่น้องของพวกมัน โดนเราคุมกำเนิดนะ โหเยอะจริงเนี่ย นี่ ตรงนู้นมันมาจุกๆกันอยู่ตรงนู้นอ่ะ กล้องน่าจะเห็นนะว่าเยอะขนาดไหน โอ้โหเยอะจริงโอเคทุกคน ไปทอดกัน และตอนนี้ เราก็จะมาทอดแล้วนะทุกคน
เนี่ยนี่
เดี๋ยวผมจะให้ทุกคนดูนะ
ไม่กินแล้ว
ว่าเราได้มาเยอะมากเลยแบ่งขายได้เลยนะทุกคน
เพราะจูเนียร์เอาว่าจะไม่ฟอกกับเนี่ย
นี่ โคตรเยอะเลยทุกคน แบ่งขายได้เลยนะตัวละ เหงนะ นี่
ตัวละพันตัวละพัน
วิธีการทำ นี่เราจะใส่ไปอันนี้ก่อนใช่ปะใช่ไหมครับคุณสัง
ใช่
นี่ก็คือเซฟของเราเองนะเมื่อกี้มันไปช่วยเราไปหา
โอ้ข้าจะหามาล่ะไม่อยากมี แคมนะ
เสียเลย
ทำดีๆนะมึงอ่ะนี่ทุกคน เราต้องใส่หอม แล้วก็ ให้หอมมันแบบ เหลืองก่อน เราก็เอา ดักแด้ใส่ลงไปนะแล้วก็จะใส่เครื่องปรุงเลยเกลือหรือผงชูรสนะ แค่นี้เลย การทำ
นอน
ไหนดูหน้าหน่อยครับดูหน้าเชฟหน่อยครับ โอ้ยน่ารักอ่ะ ถ้าแคมได้จบนะ กันกับหามาสองก็เป็นหลงต้านนะ
มันไม่ว่าหรอก
แดดทอดนะ เป็นหลงต้านไหวชิวอ่ะประเด็นอ่ะ คือเราจะมาชิมนะทุกคน สั่งเคยกินปะ
เคย
ไอ้สั่งเคยกินนะแล้วสั่งกับพี่น้องตาลยังไม่เคยนะ
เออ ต้องวางไว้ใกล้ง่าย
เคยกินแต่ไม่เคยทำ
อ๋อ นี่ทุกคน
อ่ะหอมอ่ะหอมอ่ะ
โอ้ย หอมทุกคน ว้าวกินเลยได้ปะ กินเลยไหม มันก็น่าอร่อยอยู่นะทุกคน แต่มันขี้แตกไปเยอะมากเลย มาดูฝีมือนะว่าจะอร่อยขนาดไหนนะทุกคน อืม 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 อืม
มันพอเถอะ
โอเคครับ วิธีการทำก็ง่ายๆเลยนะ มันไม่ทำให้ยุ่งยาก กลิ่นหอมมากทุกคน หอมจริงไหนลองดูดิทุกคนหอมปะ กลิ่นมันหอมจริงๆทุกคนกลิ่น เหมือนตอนเด็กๆเคยได้กลิ่นแบบนี้อยู่นะ ผมเคยกินไหมหรือไม่เคยกินก็ลืมแล้วแหละ แบบไม่ได้กินนานมากหรือเคยกินฮะ เคยกินหรือไม่เคยกินก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่กลิ่นมันคุ้นเคยมากเลยทุกคน นี่ ใส่น้ำมันไปนิดนึงน้ำมันน้อยเกินอะ ว้าว เราจะใส่เป็นรสดีก็ได้ปะ
เขาไม่ใส่กัน
ไม่ใส่หรอใส่ผงชูรสแล้วก็เกลือนะทุกคนนี่ ไป ตัดไปตอนที่เรา ทำเสร็จนี่ทุกคน โคตรหอมอะกลิ่นอย่างหอมเลยทุกคน
แล้วตอนนี้
นี่
กินกับกินนะ
มาลอง กลัวแพ้เหมือนกันนะ แต่ไม่น่าจะแพ้หรอกมั้ง อยากแก้แพ้มีปะบ้านพี่อะ อยากแก้แพ้มีปะเตรียมต้องเตรียม
อร่อยจริง
โคตรอร่อยอ่ะ
มาลุงลุงกินนะ
ไหนลองกินดิ
เสร็จแล้ว
รสชาติยังไงครับทุกคนเอา <laughs> รสชาติยังไงครับสั่ง รสชาติยังไง
อร่อย กรอบ
มันปะรู้สึกมันจะมันเนาะ
กรอบ
เอาจอกอ่ะ
มาละ อ่ะหวานเต้แซ่
กับแก้มเหล้านะโคตรเหมาะดี
หวานเต้แซ่
นี่ เหมือนจะมากินเหล้าเลยทน
น้ำเย็นหมูนี่
มา ตัวนึงก็มันขนาดนั้นหรอมั้ง
กำลังไปนะ
ไหนลองดิ รสชาติ
ไอ้โทนแนกหนากล่องเลย
แบบโตโตโตคำโตๆหน่อยครับ โอเค
จ้าเดี๋ยววะ หลังว่า
อืม
อร่อยมากครับอร่อยมากครับ
โอ้อร่อยไหมนะ
มึงไม่กินอ่ะ
นี่พี่หลงตาก็จะชิมดูนะครับทุกคนนี่
มือสั่นดิ
อย่าสั่นอย่าสั่น
กินครั้งแรกนะครับ
รสชาติครั้งแรกที่กินเข้าไป ยังไงบ้าง
กินได้ครับกินได้
รสชาติมันยังไงบ้างฮะ
มันไหมอ่ะเนาะ แต่
รู้สึกเหมือนมันจะมันๆนะไหนขอลองชิมหน่อย มา
จีแม่
อันนี้คันแล้วเนี่ย อันนี้คันแล้วเนี่ย ครั้งแรกทุกคนมา ต้องเลือกตัวที่มันแบบอุดมสมบูรณ์หน่อยนะ นี่กล้องเห็นปะ ว้า มาหนึ่งสองสาม
อืม
ไอ้ยุ่งเหรอยุ่งเหรอ
อร่อยอันนี้จริงๆทุกคนอร่อย มันแบบรสชาติมันก็จะเหมือนดักแด้อะเหมือนแมลงอะไรอะที่เขาเรียกอะไรนะ ผมอธิบายไม่เป็นหรอกมันจะเป็นสีแบบเหมือน เขาเรียกอะเหมือนด้วงมะพร้าวอะสีแบบนั้นอะ นี่ทุกคน มา หลายตัวเนี่ย
ชอบนะ
ครั้งแรกนะ
เราจอม
เล่ามา <laughs> ก็อร่อยอยู่นะทุกคน นี่ แซ่บ อยู่นะ
มาเพื่อคลิปเลย
โอเคคลิปนี้ก็แค่นี้นะทุกคน เป็นไงกันบ้างทุกคนเคยกินปะ ถ้าใครเคยกินก็เม้นมาด้วยนะทุกคนนี่ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากจริงๆแค่ไปหาแล้วเอามาทอดกินนะทุกคนนี่ก็คืออาหารพื้นบ้านนะ หาได้ง่ายๆตามต้นไม้ขี้เหล็กนะภาษาไทยเรียกต้นอะไรไม่รู้
หาง่ายๆที่ท่าขี้เหล็ก
หาง่ายมากทุกคนแดดไม่ร้อนเลยแบบ เย็นมากเดินป่าแบบสบายเลยเนี่ยถามพี่หลงตาดูดิ ไหวอ่ะไหวชิลจริงๆอันนี้ไม่ไปนะต้องมาทอดให้เมื่อกี้โอเคไม่เป็นไร
แต่กูไม่ไปอ่ะ กูไม่ทันไป
ไม่ไปเดี๋ยวมาทอดให้ก็ได้อยู่นะทุกคน โอเคคลิปนี้ไม่มีอะไรมากนะ ใครเคยกินใครเคยไปเอาก็แมนมาด้วยนะทุกคน ก็ ไปละคลิปนี้มีอะไรมาก ถ้าใครดูจบแล้วก็ขอบคุณมากนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดแชร์อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆจาก FRIENDSHIP STUDIO นะครับทุกคนมุ่งสู่ 1,000 Subscriber นะ คลิปหน้าเราจะไปทำอะไรก็
รอติดตาม
รอติดตามได้เลยนะทุกคนบ๊ายบาย เจอกันใหม่นะครับถ้าไม่ลงคลิปก็คือเข้าโรงพยาบาลนะบ๊ายบาย จุ๊บมั่ว เอาไปกินทุกคนอร่อยปะอร่อยปะ บ๊ายบาย แล้วตอนนี้เป็นไรครับ
ไม่ไหว
นี่คือสภาพคนที่บอกว่าไหวอยู่นะทุกคน <laughs> ก็คือไหวนะทุกคน